ก็คือเป็นเหมือนเป็น dual mode แต่ว่าเป็นอะมันเครื่องมันจะ average ให้อะค่ะทำให้คนไข้ได้ pressure แล้วก็ volume ตามที่ต้องการ นอกนั้นก็คือ โหมดตามนี้ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ หน้าโหมดใช่ไหมคะ ก็คือกด touch screen เสร็จปุ๊บเครื่องจะถามว่า activate mode นี้ไหม ก็คือเราก็ tap แล้วพวก setting ต่างๆ ก็คือเราสามารถที่จะเซตค่าได้เลยนะคะ อย่าง ก็ใช้ touch screen ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น alarm Alarm เนี่ยนอกจากจะมีเสียงนะคะ ก็คือลักษณะของการ alarm เนี่ยก็คือว่าถ้ายิ่ง high priority มากๆเนี่ยค่ะ คือถ้าเป็น high priority เครื่องจะ alarm เป็นสีแดง แล้วก็ เสียงก็ค่อนข้างที่จะดังขึ้น แต่ถ้าเป็น alarm ธรรมดา มันก็จะเป็น message เสียงมันก็จะเบา แล้วมันก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีเหลืองนะคะ
แต่มันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอ alarm ขึ้นแดงก็คือ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย เครื่องมันก็จะ alarm ถี่ขึ้นใช่ ถ้าเป็น high priority มันก็จะ ทีนี้เวลาที่เราตั้งพวก rate พวกนี้มันก็จะมีผลต่อการ alarm เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราตั้งค่าไม่เหมาะสมเนี่ย มันอาจจะทำให้ไม่เหมาะสมกับคนไข้มันอาจจะทำให้เครื่อง alarm มากขึ้น มันก็ แบบ คือเราก็ต้องเข้ามาดูที่เครื่องบ่อยขึ้นนะคะ ตัวนี้นี่เราปิด alarm ได้นะคะ เราปิด alarm จากตรงนี้ได้ก็คือมันจะไม่มีเสียง
ไม่ปิดเสียง
พอเสียง alarm ใช่ค่ะ ก็ได้ประมาณ2 นาที ค่ะ
แล้ว clear message นี้ทำไง
อ๋อโอเค clear message เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นเป็นสีเหลือง อันนี้ก็เป็น alarm แต่ว่ายังไม่ใช่ high priority ค่ะ มันก็จะบอกมาตรงนี้ด้วย บอกตรงนี้ด้วยนะคะ ในหน้าเมนูก็จะปรับ brightness ของหน้าจอ กลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรับได้5 step แล้วก็ตัวนี้เป็นเสียง alarm นะคะ แล้วก็เสียง
เสียงกด
ปุ่มกดใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต่อเป็น NIV หรือว่าต่อเราสามารถเลือกได้นะคะ เป็น mask เบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาดูใส่นี่เป็นอะไรนะแมส
มันจะมี ตัวนี้จะเป็น ให้เราเลือกถ้าเป็น tube เนี่ยค่ะ
ตู้ไอวีน้ำเกลือหมดแล้วก็หนึ่ง
เบอร์อะไร เนี่ยค่ะ แล้วคือ tube กับแมสมันจะมาพร้อมกับหน้ากากคือมันจะมี สัญลักษณ์แล้วก็มีตัวเลขบอกอยู่ที่ถุงของหน้ากากนะคะ
อ๋อ Philips เขามีตัว
ใช่มีค่ะมีเบอร์ให้
นี่มาให้อยู่แล้ว
อ๋อมีเบอร์มาให้
มีเบอร์มาให้อยู่ที่ นี่อยู่ที่ตัวแมส เนี่ยค่ะเราเลือกเป็น จะไม่มี inhalation port หรือว่าจะเป็น ลิ้นหรือว่าจะเป็นอันนี้จะเป็น dispo ที่เป็น inhalation port อันนี้เป็น port ที่เป็น port ทางหายใจออกอะค่ะทางผู้ป่วย
อ๋อ
ว่าเราต่อแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่จะให้มาเป็นแบบไหนอ่ะหรือมีหลายอัน
ที่ให้มาจะเป็นตัว คือเราให้ set circuit มาค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ให้
อืม
พวกแมสมาด้วย
อืม
ก็คือเราก็มาเลือกเป็น none